วัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราอยู่กันที่ ทองหล่อซอย3นะฮะท่านผู้ชมฮะเมื่อสักครู่แจ้งข้อมูลผิดนะเป็นเอกมัยซอย3นะฮะ จริงมันต้องเป็นทองหล่อซอย3นะฮะท่านผู้ชม ที่นี่เป็นสวนครูองุ่นนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่มีการจัดกิจกรรมกรุงเทพกลางแปลงนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้าภายในพื้นที่ของครูสวนองุ่นนะฮะท่านผู้ชม ด้านหน้าก็จะเป็นจอภาพยนตร์นะครับ ก็จะมีท่านผู้ชมนั่งชมอยู่จำนวนหนึ่งนะท่านผู้ชม จุดนี้จะไม่เยอะเหมือนที่มสวประสานมิตรนะครับ อย่างนี้ก็จะมี ร้านไฉบะหมี่หามนะฮะท่านผู้ชม ฝนตกปล่อยๆนะฮะฝนจะตกปล่อยๆนะครับ
แม่ให้ตังค์ไอ้วันมาทำฟันด้วย ไอ้พี่บุ๊กกินด้วยเดี๋ยวไป ไปเร็วพี่บุ๊กกินหน่อยเร็ว
ทีนี้คนอาจจะ น้อยกว่าที่มสวประสานมิตรนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าพื้นที่จะมีจำกัดนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ theREPUBLIC รายงานสดมาจากทองหล่อซอย3นะครับ เดี๋ยวให้ชมร้านค้านะครับชม
นี่ เดี๋ยว
อันนี้ร้านไฉบะหมี่หาบนะฮะท่านผู้ชมครับนี่นะ ตอนนี้เวลา
นี่พี่เพชรดูนี่พี่เพชรดูนี่
20:25 น.นะครับท่านผู้ชม
นี่ อันดับที่3ของสายชั้นเกรด 3.68 เห็นไหม มีธรรมศึกษาชั้นโท
ขายหมดยังครับพี่ ยังมีเหลืออยู่เนาะเดี๋ยวผมมาซื้อเดี๋ยวผมขอดูก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวขอเดินสักครู่ครับพี่
ชั้นเอก ฝ่ายการรณรงค์ผู้นำนักเรียนส่งเสริมประชาธิปไตย
นี่ก็จะเป็นร้านพี่ไฉบะหมี่หาบนะฮะท่านผู้ชม
อันนี้ การเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ความเป็นเลิศทางศิลปะ
เนี่ยก็จะมีน้ำแห้ง
ของมหาลัยนี่
ต้มยำนะครับ
ช่างศิลป์สุพรรณ
60 บาทนะครับเดี๋ยวผมขอเดินก่อนเดี๋ยวผมมาทานนะครับ
เพิ่มมีทั้งหนึ่งทั้งสองเลยนี้หนึ่ง เฮ้ยนี่เดอะเปอร์หนึ่งอันนี้เดอะเปอร์สอง นี่ เท่นะ เลย
เดี๋ยวดูด้านซ้ายก่อนนะฮะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมเบื้องหวาน
อดีตมันเคยเรียนเก่งนะ
ขนมถังทองนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนเริ่มตกปล่อยๆนะฮะท่านผู้ชมฝนจะตกแรงขึ้นนะฮะ
ม .3 อะ ได้ที่3นะของระดับชั้นนะ
เหลือกี่ชิ้นพี่ เหลือชิ้นเดียวเหรอ
โอเคนะ
อ๋อ
ไปโรงเรียนเช้ากว่าเพื่อนกลับบ้าน
ผมเอาชิ้นนี้นะ เดี๋ยวมาเอา
เช้ากว่าเพื่อนแล้วถาม
เดี๋ยว ขอเดินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเอา
ไปเช้าไปทำอะไรเข้าโรงเรียน
ขอบคุณครับ
เอาทุกอย่าง
เหลือหนึ่งชิ้นนะฮะท่านผู้ชม
จบ
เป็น
งานที่แบบ
ขนมถังทองนะครับตอนนี้ฝนมันจะตกเร็วนะเดี๋ยวผมขอเดินไวๆหน่อยนะท่านผู้ชม
ที่เหมือนโรงเรียน กิจกรรมด้วย คนอื่นเขาไปโรงเรียนเขาไป
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นอะไรครับเป็นเนื้อย่างเนาะ
นี่ต้องไปใส่ชุดลูกเสือยืนโบกรถให้น้องเขาข้างถนน
นี่นะท่านผู้ชมเป็นเนื้อย่างนะครับ ไม้ละ 15 บาทนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม
ตกเย็นก็ไปเป็นอาสาช่วยครู
วันนี้ขายเป็นไงบ้างฮะ วันนี้เงียบเนาะฝนตกเนาะ
รถทำนู่นทำนี่
อ๋อวันนี้จะเงียบหน่อยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าฝนตกนะครับ
กันเด็กข้างถนนนี่นั่นทำเนี้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้ผมเอา 3ไม้ได้ไหม
พอม .4 มา
อันนี้ผมเอา3ไม้นะ อันนี้ขายอะไรครับเนี่ย เป็นไมโลหมดแล้วเหรอ
ไปเขาก็ค่อยๆเรียนอะไรเรื่อย
มีอยู่เนาะ อ๋อแชร์ไว้อยู่ ขอดูได้ไหมมันเป็นแบบไหนเอ่ย
พอพี่ลงมาแล้วคือพ่อมองแล้วว่า เกิดจาก
อ๋อ เป็นไมโลแบบนี้เทใส่แก้วนะฮะ
ความไม่สนใจนะ
อ๋อ โอเค ผมเอาแก้วนึง เดี๋ยวมาเอา
ความไม่สนใจ
ถัดมาอันนี้ขายอะไรครับพี่เป็นของแห้งเนาะ
คือไปให้ความสำคัญกับอีกสิ่งหนึ่งมากกว่าสิ่ง
มีของทานเล่นแล้วก็มีน้ำพริกค่ะ
ที่ควรจะเป็น
เป็นของทานเล่นแล้วก็มีน้ำพริกนะฮะท่านผู้ชม
เราก็อยากให้เขาเป็นอย่างที่มันเป็น
อันนี้มีพวกปลาแห้งนะครับรสต่างๆนี่รสบาร์บีคิวนะครับวันนี้ขายเป็นไงบ้างครับพี่
คือบาลองว่าเรื่องที่
เงียบ
เงียบเลยเนาะวันนี้ฝนตกเนาะ
แรปเวิร์อะไรพวกนี้นะ
ตกอย่างแล้วก็เขามีงานสี่ที่ไง
ชีวิตมันจะ ถ้ามันเยอะเกินไปมันจะสวนทางกัน
อ๋อมีงานสี่ที่นะครับ วันนี้ก็จะมีงานเยอะหน่อยนะท่านผู้ชม
พยายามจับต้องอะไรไม่ได้
คนเงียบไปเยอะเลย
อ๋อโอเคโอเค วันนี้อาจจะเงียบเลยนะขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านปูนาฟ้าใสนะฮะท่านผู้ชม ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะฮะเจ้าบางขุนเทียนนะครับ นี่ ร้านปูนาฟ้าใสนะครับ สวัสดีครับคุณออโรล่าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่วันนี้ขายเป็นไงบ้างเอ่ย
วันนี้ไม่เหนื่อย วันนี้มาดูหนัง
วันนี้มาดูหนังเนาะอาจจะเงียบๆหน่อยฝนตกนะครับพี่
มาดูหนังแล้วเอาปูนาฟ้าใสมาด้วย
อ๋อวันนี้ไม่ได้มาขายนะพี่เขาไม่ได้มาขายนะท่านผู้ชมวันนี้มาดูหนังนะครับ
ซึ่งแบบ
วันนี้
ไม่คิดว่าตัวเองอ่ะจะได้มาเป็นประธานนักเรียนด้วยซ้ำ
ยังมาอิ่มยังเอาไหม
โอ้ยผมเคยชิมแล้วพี่ไม่เป็นไรเกรงใจ
โต คำว่ายาเสพติดอะพี่ที่แบบ
อ๋อโอเคโอเคได้ครับขอบคุณครับ
เราไม่รู้ว่าเนี่ยแบบวันหนึ่งเราเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยพอเราโดนจับมา
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เขาให้ผมชิมนะท่านผู้ชม
วิเคราะห์ว่าเราอย่างเงี้ยตำรวจก็ค้นเรา ในขณะที่เราก็ยังแต่งชุดนักเรียนอยู่อะ หนูรู้สึกว่าหนูอยู่ในที่จุดนี้แล้วมัน
เดี๋ยวร้อนนะฮะ เดี๋ยวผมมาเอานะครับ โอเคขอบคุณครับเนี่ย
คือเราอยากแบบไปเปลี่ยนสังคมเลย
ถัดมาก็จะเป็นอันนี้ร้านไก่กะทิเนาะ
คือแบบ ไม่อยากให้คนเขามองว่าเนี่ย
นี่เป็นร้านไก่กะทินะฮะท่านผู้ชม
แบบโดนตีตาว่าเราอยู่ในจุดนี้เราก็ยังอยู่ในใจที่เขาแบบขายยาอะไรแบบนี้
ไม้ละ 35 บาทนะครับ
ทุกวันนี้ที่หนูตั้งใจเรียน
ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะท่านผู้ชม
มีกฎมาจากครอบครัว
ตอนนี้ ร้านหมึกย่างนะครับร้านหมึกย่างเก็บแล้วนะฮะท่านผู้ชม
หนูเขาหวังให้ทุกคนได้อย่างน้อยก็เหยียบป.ตรีสักหนึ่งใบไม่ต้องถึงกับขั้นโทก็ได้
ถัดมาก็จะเป็นร้านลูกชิ้นปลาเยาวราชนะฮะท่านผู้ชมนี่นะ
เพราะว่ารู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันสูง
ส่วนใหญ่เขาคิดว่าการเรียนป.ตรีมันจะช่วย
ร้านลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับ
คือปริญญาตรีที่หนูศึกษากับครอบครัวว่าเนี่ยเงินสตาร์ทอะมันก็
นี่เป็นลูกชิ้นปลา
15,000 แล้วอะ
นี่เป็นลูกชิ้นปลานะครับ
คือ ถ้าเราไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะมันก็คงโอเค
ไม้ละ20 บาทนะท่านผู้ชมก็ยังไม่ฟรีนะครับ
ความรู้มันหมายถึงอะไร
ร้านนี้เราเคยเจอแล้วนะที่สวนรถไฟนะครับท่านผู้ชมนี่นะ
มันก็จะมี ความหมายของมันแล้วก็เอามาเขียนใส่ ในแต่ละข้อที่ครูเขาถามมันจะมี
วันนี้ขายเป็นไงบ้างครับพี่ถามได้ไหมเอ่ย
คำตอบให้หมดเลยอยู่ในหนังสือ
อะไรนะ
ใช่
เรื่อยๆเนาะฝนตกเนาะ
มันมีหนังสืออันนี้
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ควบคู่กันไป
วันนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าฝนตกนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นร้านอ้อยควันนะท่านผู้ชม
ตรงนี้คือค่านิยมหลัก 12 ประการ
นี่อ้อยควันนะครับนี่นะ
คือตอนเช้าๆเขาจะให้น้องๆท่องแล้วก็มีผู้นำ
นี่อ้อยควันนะท่านผู้ชม ไอติมหลอดก็มีนะท่านผู้ชมครับไอติมหลอดนี่ขายยังไงฮะ
เป็น คนนำแล้วก็มีนักเรียนตามนะคะ
แท่งละ5 บาทนะครับอ้อยควันนี่เท่าไหร่เอ่ย
ก็มีแบบหนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อันนี้ 20บาทนะท่านผู้ชมอันนี้ 20บาทนะครับ
สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้
วันนี้ขายเป็นไงฮะวันนี้ เรื่อยๆเนาะวันนี้คนน้อยเนาะฝนตกด้วยอ๋อโอเคโอเคได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา 5รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ 6ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา
ฝั่งนี้จะเป็นจอภาพยนตร์นะท่านผู้ชมนี่นะฮะ ซ้ายมือจะเป็นจอภาพยนตร์นะครับ
7เรียนรู้อธิปไตยของประชา
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนครูองุ่นนะฮะท่านผู้ชมครับ
8 รักษาวินัยกฎหมายไทย
นี่ก็ยังมีคนดูภาพยนตร์อยู่นะนี่นะท่านผู้ชมฮะ
9ปฏิบัติตามพระราชดำรัส
กางร่มดูนะฮะ
10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้
สำหรับภาพยนตร์ที่ฉายนะครับ
11 ต้องเข้มแข็งทางกายใจ
ที่สวนครูองุ่นวันนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์เรื่อง
12 ใจคิดอะไรให้ส่วนรวมอันนี้คือข้อนี้รวมที่น้องๆจะได้ท่องค่ะทุกวัน
School Town King นะฮะท่านผู้ชม ก็เป็นหนังไทยนะครับเป็นหนังไทยนะท่านผู้ชม
เด็กดีเหรอในความคิดหนูคือการที่เรา ให้เกียรติคนอื่นหรือให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นเด็กที่ใฝ่รู้
เดี๋ยวผมไปจ่าย
เป็นเด็กที่กระตือรือร้น
เดี๋ยวผมเดินดูนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวค่อยมาชำระเงินนะครับ
พยายาม แล้วก็
อันนี้ก็จะเป็น
เป็นเด็ก
ป๊อปคอร์นนะฮะท่านผู้ชมก็จะมีร้านป๊อปคอร์นนะ
ที่แบบ ไม่คดโกงอ่ะพี่คือเหมือนเด็กดีก็เปรียบเหมือน
นี่เป็นป๊อปคอร์นนะฮะรถขายป๊อปคอร์นนะท่านผู้ชม25
ศีลห้าอะไรแบบ
บาทนะฮะ 25 บาทนะครับ
เด็กไม่ดีก็เหมือนโจรนะพี่ ซึ่งไม่เอาไหนเลย ก็ หน้าที่ของเด็กถ้าเด็กไม่ดีก็
อันนี้จะเป็นร้านขาย
ทำตัวแบบเละเทะอ่ะ
เฟรนช์ฟรายนะท่านผู้ชมนะเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ
ผมอยู่ในโรงเรียนก็เป็นพวกแบบไม่เรียนเลยไม่เรียนอะไรเลยอยู่ข้างนอกก็เป็นพวกขี้ยาหรือโจร
ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วท่านผู้ชมก็ร้านก็เริ่มที่จะทยอยเก็บแล้วนะฮะ
นี่นะคะ อุ้ย
อันนี้ก็เป็นร้านซาสีนะฮะ
700 บาท เค้กเกต
ร้านเหล่านี้ก็มาจากที่ขายในพื้นที่สยามสแควร์นะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ
700 บาท มีผง 500บาท แล้วก็ถ้าซื้อเค้กเกตจะแถมหลอดให้
นี่ก็ยังมี
เพราะหลอดหายากแล้วหลอดที่เซเว่นเท่านั้นอ่ะ
พี่น้องประชาชนนั่งดูหนังอยู่นะฮะท่านผู้ชมนี่คือการนั่งดูหนังนะฮะ
คนชอบไปดึงหลอดที่กล่องนมกัน แล้วก็ไม่ซื้อนม แงะตรงนี้ออกแล้วก็ยัดเข้าไป
อันนี้
ถ้าเป็นเสื้อตัวเองเห็นต้องยัดเอง ก็นี่ไงเนี่ยมันจะมีตรงนี้แต่ว่า
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูร้านคุณลุงนะท่านผู้ชมเนี่ย
เขาชอบใส่สามส่วนนะ
ร้านคุณลุงขายเป็น
แล้วก็ยัดเข้าไปในนี้แต่ของเขาเป็นจะมียัดข้างหน้านะ
ตุ๊กตาปั้นน้ำตาลนะท่านผู้ชมฮะ นี
ถ้าเป็นซ่องก็ต้องเป็นผมเท่านั้น
20 บาทใช่ไหมครับคุณลุงเท่าไหร่เอ่ยอันละ20 บาทเนาะ
20 บาทครับ
นี่20 บาทนะคุณลุงนี่มาจากสุพรรณนะครับเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะเดินทางกลับสุพรรณเนาะกลับบ้านเนาะ
ครับกลับสุพรรณก่อนครับแล้วมีโอกาสหน้าไปเจอกันอีกที
มีโอกาสหน้าเดี๋ยวมาขายใหม่นะฮะ
เพราะวันนี้ฝนมันตกแล้วก็คงอยู่ไม่ดึก
วันนี้ฝนตกแล้วก็คงอยู่ไม่ดึกนะฮะท่านผู้ชม
ครับ เพราะคนก็น้อยนะครับ ก็ ไว้โอกาสหน้าก็จะเดินทางมาร่วมกิจกรรมใหม่
ไว้โอกาสหน้าเนาะ โอเคได้ครับคุณลุงโอเคครับเดินทางปลอดภัยครับคุณลุงวันนี้
ครับผมถ้าลูกค้าสนใจก็สั่งทางเพจได้นะครับ ผมส่งออนไลน์ด้วยนะครับ
ส่งออนไลน์สั่งยังไงครับคุณลุงมีเพจยังไงเอ่ย
ก็เข้าที่ Facebook น้ำตาลปั้นโบราณลุงสมบัติก็ได้ครับ มันจะมีเพจ
น้ำตาลปั้นโบราณลุงสมบัตินะฮะท่านผู้ชม
ก็จะมี เพจมีอะไรอยู่ในนั้น
มีเพจด้วยนะท่านผู้ชมฮะ Facebook ใช่ไหมฮะเป็น Facebook เนาะ
ครับผม Facebook แล้วก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะครับ
ครับ น้ำตาลปั้นโบราณลุงสมบัติ
ครับผม
โอเคนะท่านผู้ชม ก็สั่งได้นะส่งออนไลน์นะฮะท่านผู้ชมครับ
ตรงกลางเลยหลอด
มีหลายเพจที่เป็นเพจน้ำตาลปั้นโบราณเฉยๆก็มีนะครับ
อยู่กับพวกรุ่นพี่
ชื่อเพจมันมีหลายเพจ
นี่น้ำตาลปั้นโบราณก็มีนะท่านผู้ชมนะนี่นะดู
ผม 15
นี่
อุปกรณ์ของคุณลุงนะครับนี่นะ
ก็ของผมจะเป็นสีพาสเทลนะครับ จะแนว
เขาก็
สีพาสเทลเนาะนี
พาสเทล จะไม่เข้ม่สีจะไม่เข้มมากนะครับ
ให้หาตังค์เพื่อให้ยา
อ๋อ
แล้วก็จะมีรสชาตินะครับ
ผมก็ต้องทำ เพราะว่าตอนนั้นผมติดยา
นี่ให้ดูผลงานนะท่านผู้ชมนี่ผลงานนะครับของคุณลุงนะ
แต่พออยู่ไปอยู่มา ผมทนไม่ไหวผมก็
เห็นครั้งที่แล้วลุงปั้นมังกรด้วยเนี่ย
หนีออกมาอยู่นอก
มังกรมีครับ แต่
นี่
ออกมาอยู่กับแม่
พอดีวันนี้ขายไม่ดีเลยแจก
พออยู่ไปได้
ทางเจ้าหน้าที่กทมหมดเลย
10 ขวบ
อ๋อวันนี้
อันนี้วันนี้แจกให้พวกเจ้าหน้าที่กทม
แม่ตาย แม่ตายปุ๊บ
แจกเจ้าที่กทมไปหมด
ที่
พ่อโดนจับ
เลย
มารักษาทำความสะอาดให้งานนะ
ก็เลยออกมาเร่ร่อน
อ๋
ครับก็เลยแจกเข้าไป
เหมือน
อ
ให้ลูกให้หลานนะครับ
เดิม
พวกมังกรพวก
มานอนข้างถนนบ้าง
ปลานิลมังกรพวกตัวสวยๆแจกไป
นอนอยู่ตรงหัว
อ๋
หมดแล้ว
รางไฟ
ก็จะเหลือตัวไม่สวยเท่าไหร่นะครับ
อ
วันนี้
แล้วก็
โอเคครับ
ไปไม่รอดก็กลับมาอยู่กับคนชื่อเมย์อีกรอบหนึ่ง
ก็ แบ่งให้เขาไปฝากลูกฝากหลานกันนะครับเขามาทำงานช่วยเรา
กลับมาอยู่เสร็จปุ๊บก็
ครับ โอเคคุณลุงก็ใจดีนะท่านผู้ชมนะก็คือแจก
ออกมาอยู่ กับพวกรุ่นพี่นะครับ
พี่ๆพนักงานนะครับสำนักงานเขต
ชื่ออาร์ตอยู่ร้องหนึ่ง
ของกรุงเทพมหานครนะฮะท่านผู้ชม
ก็อยู่ไปอยู่มาก็
โอเคครับคุณลุงขอบคุณครับขอบคุณครับท่านผู้ชมฮะ
น้องแอบชอบผมตั้งนานแล้ว
นี่นะดูผลงานของคุณลุงนะฮะก็สามารถที่จะสั่งได้นะครับ
ผมก็เลยออกมาอยู่กับน้อง อยู่กับน้องเสร็จปุ๊บก็
นะครับท่านผู้ชมมีขายส่งออนไลน์ด้วยนะ
ว่าจะเลิกยาแต่เลิกไม่ได้ก็
20 บาท 40 บาทนะครับท่านผู้ชม
ติดยาดูดมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
ตอนนี้ฝนตกนะฮะท่านผู้ชมฮะคุณอนุชาฮะกรุงเทพฝนตกนะครับ
ก็เล่นเสพไปเพื่อคลายเครียด มันไม่มีหรอกพอเราเสพเข้าไปปุ๊บมันก็ไปคิดเรื่องอื่นแล้ว
ที่มสวก็ตกนะท่านผู้ชม ที่มสวก็ตกนะฮะ
บางทีเครียดมากก็ไปนั่งแย่งโทรศัพท์แฟนนั่งเล่นของเกมบ้างเลย
ตอนแอดมินออกมาจากมสวก็ตกนะครับ ตอนนี้ที่ร้านเนี่ยเริ่มที่จะเก็บกันแล้วนะฮะ
แต่ส่วนมากน้อยมากที่แฟนจะให้
เดี๋ยวแอดมิน
แฟนที่โดนด่าเลย
ชำระ ค่าสินค้าแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม อันนี้40 เนาะ
แล้วมีวันหนึ่งห
อันนี้เท่าไหร่ฮะ30
นีตำรวจที่ซอยเย็นอากาศตำรวจขึ้นบ้าน
มากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้40
ตอนนั้นขายยาอยู่
บาท
ซอยเย็นอากาศซอยหนึ่ง โดนตำรวจไล่จับตำรวจขึ้นบ้าน
อันนี้ 30นี่ครับ
เย็บมา10 เข็ม กระโดดหนีตั้งแต่ชั้นสอง
ครับ
ก็ ไม่รู้
ครับ ผมก็สั่งเนื้อนะครับชมนะเป็นเนื้อย่างแบบนี้นะฮะ
ผมตายไปย่าผมจะอยู่
ขอบคุณครับ เป็นเนื้อย่างแบบนี้นะฮะ
ย่าบอกว่าให้เขาไปก่อนดีกว่าเขาต้องมานั่งร้องไห้เสียน้ำตาให้ผม
3 ชิ้นแล้วก็ไมโล
ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมหรือเขาที่จะตายก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวผมเดินไปรับปูนาฟ้าใสสักครู่นะท่านผู้ชม
ไหนจะเครียดเรื่องหาตังค์ไม่ได้ ไหนผมก็มีเมียแล้ว
นี่พี่เขาให้ทาน
ทุกวันนี้ผม
ขอบคุณครับคุณพี่ครับโอเค
ข้าวเหนียวด้วยนะ
ขอบคุณครับคุณพี่ครับ
ทุกคนจินตนาการ
ขอบคุณครับคุณพี่ครับขอบคุณครับ
ช้อนให้ไหม
ขอบคุณครับ
ของคุณลูกค้าสามนะคะ
เรื่องเล่นจอเนี่ย
ไม่ได้ขายอ่ะเครียดมาไหมล่ะ
ถ้าเป็นรถก็
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับอันนี้ก็เป็นร้านปูนาฟ้าใสนะท่านผู้ชมนะ
ไม่ขายยามากอยู่ในคุก
ทำไม
บางขุนเทียนกรุงเทพนะครับนี่นะ คุณพี่ก็ให้ปูนาฟ้าใสแอดมินมาทานนะครับ เดี๋ยวร้านนี้นะผมจะต้องเอาขนมด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับชมครับนี่เป็นบรรยากาศการดูหนังกลางแปลงนะครับ
แต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยแลกเปลี่ยน
อันนี้วันสุดท้ายแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ กิจกรรมกรุงเทพกลางแปลงนะครับ
แบบว่าเหมือนเรากลับไปมัธยมอีกครั้งนะเพราะว่าเราได้
ใช่ครับท่านผู้ชมฮะก็ฝนตกก็จะ ขายลำบากนิดนึงนะเพราะว่าไม่มีเต็นท์นะครับนี่นะคือที่นี่จะเป็นสวนครูองุ่นนะฮะท่านผู้ชมก็จะไม่มีเต็นท์นะก็คือมันจะตั้งลำบากด้านหน้าก็จะเป็นสระน้ำนะฮะนี่นะเป็นสระน้ำนะครับ พื้นที่ค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะฮะ แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับก็ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มที่จะเก็บร้านนะครับเดินทางกลับบ้านนะครับ สำหรับพื้นที่มสวนะครับก็ ร้านค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะ ขายดิบขายดีนะฮะขายหมดแล้วก็เริ่มที่จะเก็บร้านแล้วนะฮะก็ยังมี พี่น้องประชาชนนะฮะยังนั่งดูภาพยนตร์อยู่นะฮะสำหรับภาพยนตร์ที่ฉายที่มสวก็จะเป็น One for the Road นะฮะท่านผู้ชม วันนี้ก็มีกิจกรรมเยอะนะฮะท่านผู้ชมฮะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ช่วงบ่ายก็มีการประชันวงดุริยางค์ระหว่าง เมื่อสักครู่มันมี ท่านผู้ชมถามเนาะว่าผลการประชันเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม
ฮัลโหลอยู่ มันก็มาลองเลย
คุณออร่าถามว่าคุณออร่าถามมาว่า
นี่ มันคุณจองนี้
ผลเมื่อกลางวันที่แข่งดนตรีของอาจารย์ชัชชาตินะฮะ
เดี๋ยวจริงจังเดี๋ยวเริ่ม
ที่บ้านไฟดับเนาะ ก็เป็นการประชันนะฮะเป็นการแข่งขันกระชับมิตรนะครับระหว่าง
โอเค
โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครและโรงเรียนในสังกัด
ลุย
นครราชสีมานะครับโรงเรียนที่แข่งขันกันก็จะมีโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตโรงเรียนวัดสุทธิวรารามนะครับ
อันนี้มันเป็น
ประชันกับโรงเรียนจากนครราชสีมาก็จะเป็นโรงเรียน
เหมือนงาน แรกที่ผมได้ มาพูดในสิ่งที่ผมไม่เคยพูดที่อื่นมาก่อนแล้วก็มาแรป
ราชสีมาวิทยาลัยนะครับและก็เป็น
ในสิ่งที่ผมอยากจะแรปให้คนได้เข้าใจ
โรงเรียนสุรนารี
มันจะเป็นยังไงหรือว่ามันจะออกมาผิดพลาดนิดนึงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากจะพูด
วิทยานะครับ ก็เป็นการแข่งขันเป็นการกระชับมิตรนะครับ
แล้วหวังว่าเขาจะรับฟังแล้วก็เข้าใจด้วย
โดยทั้ง4ทีมนะฮะก็ได้รับ
นี่
ถ้วยนะครับได้รับถ้วยจากอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ
ตั้งแต่ปีวง
ทั้ง4ทีมได้รับถ้วยเป็นที่ระลึกนะฮะท่านผู้ชมครับ
มี
สำหรับ
ที่ไม่อิจฉา
การที่มาเข้าร่วมกิจกรรมของกรุงเทพมหานครในครั้งนี้นะครับ กิจกรรมก็สนุกสนานนะฮะท่านผู้ชมสามารถไปรับชมย้อนหลังได้ที่ theREPUBLIC นะฮะมี วิดีโอให้ดูย้อนหลังนะครับก็สนุกสนานนะครับ เป็น
รอแบบว่าไฟดับแล้วออก
ความสุขนะครับที่คนกรุงเทพและคน นครราชสีมาหรือว่าโคราชเนี่ย ได้รับและประทับใจในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองไปย้อนชมได้นะครับ สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมครับ สอบถามมาได้ท่านผู้ชมจะสอบถามเรื่องอะไรนะครับ คุณอนุชาบอกว่ามีแอปเนื้อย่างเกาหลีไหมครับ แอปเนื้อย่างเกาหลีเนาะ ใช่ครับคุณอนุชาฮะมาผมก็ต้องเสียตังค์นะ มีพี่ร้านปูนาฟ้าใสนะที่เขาให้ความสนับสนุนนะครับให้แอดมินมาทานนะครับเป็นชุดปูนาฟ้าใสนะฮะ ฝนตกปล่อยๆนะครับฝนตกปล่อยๆนะครับ คุณชำนาญบอกว่ามาใช่ครับผมมาสวนครัวองุ่นแล้วนะฮะ ซึ่งพื้นที่อยู่ไม่ไกลกันนะครับก็จากอโศกมาที่ ทองหล่อนะฮะใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับประมาณ10นาทีนะฮะ10-15 นาทีนะฮะก็ถึงแล้วนะครับ
มาแล้วมาให้นี่เลยนี่เลย
ฝนตกปล่อยๆนะท่านผู้ชม
เออ อ๋อ
ไปรับชมย้อนหลังได้นะครับสนุกสนานนะท่านผู้ชมนะฮะ สำหรับ ทีมจาก นครราชสีมานะฮะแอดมินประทับใจนะก็จะเป็นโรงเรียน สุรนารีนะครับแล้วก็โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ น้องๆจากโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตนะครับโรงเรียน วัดสุทธิวรารามนะฮะท่านผู้ชม แอดมินชอบทุกทีมเลยนะฮะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้ฝนเริ่มตกแรงแล้วเดี๋ยวแอดมินขอยุติการรายงานสดเพียงเท่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในพื้นที่จัดกิจกรรมกรุงเทพกลางแปลงวันสุดท้ายแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ อันนี้เป็นกรุงเทพกลางแปลงวันสุดท้ายแล้วนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นเทศกาล วิทยาศาสตร์แล้วนะฮะท่านผู้ชม เป็นงานเทศกาลวิทยาศาสตร์นะครับชื่อว่าบางกอกวิทยานะฮะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และก็ฝากกด subscribe theREPUBLIC ด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินขอยุติการรายงานสดเพียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชมครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คนที่ลงทุนอ่ะออกจากเรียนเลยอ่ะไม่เรียนแล้วอ่ะ ออกมานั่งอยู่ในแลบมาทำเกมอย่างเดียว